Ashen One ได้พบกับหญิงสาวตาบอดผมสีขาว ผู้ซึ่งถูกจับตัวมาขังไว้ณห้องลับใต้หลังคาของห้องสมุดโดยเซอร์วินเฮม ทว่าเธอคือตัวละครสำคัญที่ได้รับการกล่าวถึงตั้งแต่ต้นเรื่อง Ashes of Ariandel หรือจะให้พูดว่าเธอก็คือต้นเหตุของการเดินทางมายังโลกแห่งภาพวาดแห่งนี้ก็ได้ครับ เอาล่ะกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับสำหรับ episode นี้จะเป็นตอนจบของภาคเสริม Ashes of Ariandel ซึ่งก่อนจะเดินเนื้อเรื่องกันต่อ ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำคุณผู้ชม ที่ยังไม่เคยชมวิดีโอทฤษฎีลอนดอร์อาณาจักรแห่งฮอลโล และทฤษฎีของเวลกาเทพแห่งการไถ่บาป อยากแนะนำให้ย้อนกลับไปดูนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเนื้อหาในส่วนนั้นจะทำให้คุณผู้ชมเดาเนื้อเรื่องต่างๆ ต่อจากนี้ได้สนุกขึ้นแน่ๆครับ เอาล่ะเส้นทางต่อจากห้องใต้หลังคาจะนำ Ashen One ออกสู่เนินเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็ง จากบริเวณนี้เราจะฝ่าเหล่าฟารอน follower อีกครั้ง นอกจากนี้ใน episode แรกถ้าคุณผู้ชมจำคำพูดของวินเฮมได้
To be unkindled, no bell toll,
มีประโยคนึงที่ได้กล่าวถึงการสั่นระฆังเพื่อ
and yet you've slipped into the painting.
เรียกเหล่า Ashen One ซึ่งในประเด็นนี้ผมอยากให้ คุณผู้ชมเห็นข้อเท็จจริง
Ah, no matter.
หรือว่า fact หรือว่าจะให้พูดว่ามันกลายเป็นกฎข้อหนึ่งของ
If you've lost your way, the words of Lady Friede will guide you.
จักรวาล Dark Souls โดยเฉพาะภาค 3 ไปแล้วว่า เมื่อ ไหร่ที่เสียง
Now go on inside, show respect and listen carefully.
ระฆังดังขึ้น มันจะเป็นการปลุกหรือเรียกใครสักคนให้ตื่นแล้วกลับมายังดินแดนนั้นๆอีกครั้ง ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ภายในป่าบริเวณนี้เราจะได้เห็นระฆังที่ถูกทำลายแล้วทิ้งลงบนพื้นเสมือนของที่ไม่มีใครต้องการ มันน่าสนใจตรงนี้ครับว่า สมมุติว่าเพนเวิร์นเป็นโลกแบบเดียวกับโลทริก และสมมุติอีกว่าถ้าระฆังนี้ไม่ได้พัง แต่มันถูกสั่นเพื่อส่งเสียงอีกครั้งคำถามก็คือใครจะเป็นผู้ที่ได้รับการปลุกให้ตื่นและใครจะกลับมาที่นี่ คุณผู้ชมพอจะเห็นภาพไหมครับว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อน โดยผมขออนุญาตตั้งสมมติฐานว่าให้เราตัดตัวเลือกว่าจะมีใครย้อนกลับมา แต่ระฆังจะเป็นการปลุก Ashen One ผู้ที่หลับไหลอยู่ในโลกภาพวาดขึ้นมา ถ้างั้นแสดงว่าเอริแอนเดลก็น่าจะเป็นโลกหนึ่งที่มีธรรมชาติและก็ภัยพิบัติแห่งความมืดคล้ายๆกับโลทริกนั่นเองครับ เอาล่ะผมขอทิ้งปมให้คุณผู้ชมงงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ จากนี้เราจะต้องเดินทางต่อ โดยณปลายสุดทางเดินจะเป็นถ้ำเล็กๆที่พาเราเข้าไปสู่ห้องลับใต้ดินที่ Rot หรือความเน่าเปื่อยเสื่อมโทรมกัดกินอยู่ด้านใน โดยบริเวณด้านล่างเราจะได้พบกับกองทัพแมลงวันยักษ์จำนวนมาก พวกมันบางตัวกำลังกัดกินซากศพ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือศพที่ครอบครองชุดเกราะของเซอร์วินเฮม วินเฮมอัศวินแห่งลอนดอร์ผู้รับใช้สามพี่น้องผู้ก่อตั้งเซเบิลเชิร์ตโดยเขาภักดีต่อพี่สาวคนโตมากที่สุด นอกจากนี้เขายังรู้จักกันในนามเพชฌฆาตผู้เลือดเย็นอีกด้วย ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆครับว่าผมไม่ได้อยากเพิ่มประเด็นความงงให้กับคุณผู้ชมนะครับ แต่มันก็อดสงสัยไม่ได้ว่าวินเฮมถูกเราสังหารที่ห้องสมุดที่อยู่อีกแห่งไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมศพที่มีชุดของเขาจึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ถ้าคิดแบบไม่คิดมากก็คือหลังจากเขาตาย ศพของเขาก็ถูกพามาทิ้งไว้ที่นี่ก็เท่านั้น แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริง คนแบกศพมึงก็จะต้องวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับนะ ที่มาของความสงสัยมันมาจากคำอธิบาย Onyx Blade ที่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อ episode ที่แล้วครับว่า ดาบเล่มนี้มอบให้กับวินเฮมโดยท่านหญิงฟรีเดย์และมันเป็นของขวัญก่อนจากกัน และเพื่อเป็นการเกษียณการทำงานของเขา พูดง่ายๆก็คือ วินเฮมนี่ฟรีเดย์เองนะจ๊ะ เองเอาดาบนี่ไปนะแล้วก็กลับบ้านไปหาลูกหาเมียได้แล้วไม่ต้องรับใช้ฉันแล้วฉันโตแล้วฉันดูแลตัวเองได้สถานการณ์มันก็คงจะประมาณนั้นนะครับฉะนั้นครับคุณผู้ชมมันแปลได้2อย่างก็คือ 1 วินเฮมแม้จะถูกขอให้กลับบ้านไปพักนอนเล่นอยู่บ้านแต่ว่าความภักดีนั้นไม่สามารถตัดขาดได้ถึงแม้เขาจะถูกปลดระวางแต่เขาก็ยังยืนกรานที่จะปกป้องเลดี้เอลฟรีเดย์ต่อ ไป
Oh, no matter.
จึงได้ติดตามเธอมายังดิน แดนภาพวาดแห่งนี้หรือ
If you've lost your way, the words of Lady Friede will guide you.
2 วิ นเฮมกำลังจะ กลับบ้านจริงๆแต่ว่าถูกฆ่าซะก่อน
Now go on inside, show respect and listen carefully.
แล้วก็มี ใครสักคน สวมรอย เป็นเขานั่นเองครับ ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่าถ้ามีคนสวมรอยจริงๆสถานที่ที่พบศพและชุดเกราะของเขามันดันเป็นที่ตั้งของห้องลับที่ติดตั้งกลไกสำหรับเปิดเข้าสู่ห้องบอสตัวสุดท้ายของภาคเสริมนี้ซะด้วยเอาล่ะก่อนคุณผู้ชมจะคิ้วหงิกไปมากกว่านี้อย่างที่ผมบอกครับว่าผมแค่ตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะเลยเนาะ
As ashes will be,
พวกขี้เถ้ามันก็เหมือนกันหมด
ever seeking fire.
ไม่เคยจะลดละที่จะตามหาเปลวเพลิง เมื่อปลดล็อกกลไกสำเร็จ ทางเดินเข้าสู่ห้องแห่งความลับของฟรีเดย์จึงได้เปิดออกในที่สุด จากนั้นเราจะเดินเข้ามาตามทางและกลับเข้าสู่โบสถ์ที่เป็นที่ที่เราได้พบกับฟรีเดย์ในตอนแรกนั่นเองครับ โดยก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องลับนั้น ผมได้ย้อนขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาบริเวณที่มีภาพวาดสีขาวตั้งอยู่ ซึ่งคราวนี้เราจะได้พบกับหญิงสาวผมสีขาวคนนั้นอีกครั้ง บทสนทนาของเธอมีใจความว่า
Thou art ash. Thou hast a pact made with Uncle Gael,
ท่าน แอชเชนวันนั่นเอง สิ่งนี้เป็น สัญญาที่ให้ไว้กับท่านลุงเกล
so I wish to tell thee all.
ฉันอยากจะเล่าให้ท่านฟัง ทั้งหมดเลย
Behold its size.
ลองดูขนาดของมันสิ
This is my canvas.
นี่คือผืนภาพวาดของฉัน มันจะเป็นสถานที่ที่หนาวเหน็บปกคลุมด้วย
It's to be a cold,
ความมืดและ
dark, and very gentle place.
อ่อนโยน แต่สิ่งแรกคือฉันจะต้องได้เห็นเปลวเพลิงซะก่อน
But first, I must see flame.
I wish to paint a picture of a cold,
ฉันอยากจะวาดภาพสถานที่แห่ง ความเหน็บหนาวมืดมนและอ่อนโยน
dark, and very gentle place.
ฉันได้แต่หวังว่าวันหนึ่ง
One day, it will make someone a goodly home.
ที่แบบนั้น จะกลายเป็นบ้านที่แสนดีให้กับใคร บางคน
That's why I must see flame.
เอาละครับ จากนี้เราจะเดินทางเข้าสู่ห้องลับนั้นกันครับ โดยด้านในเราจะได้พบกับมนุษย์ร่างยักษ์ที่กำลังพร่ำบ่นเกี่ยวกับการได้เห็นเปลวเพลิงอีกครั้ง เลือดที่หลังเท่านี้ยังไม่พอ อาวุธของฉัน เอาอาวุธสำหรับเฆี่ยนตีมาให้ฉันหน่อย ฟรีเดย์ ได้ยินที่ฉันพูดไหม กรุณาเอาอาวุธนั้นมาให้ฉันด้วย
Frida, what stops thine ears? Please, my flail, right away. Oh, bring Frida to me, please. Canst thou not see the flame flickering once again?
ได้โปรดพาฟรีเดย์มาหาฉันด้วย ท่านไม่เห็นงั้นเหรอ ไฟเหมือนจะกลับมามีประกายแสงอีกครั้ง และไม่นาน เปลวเพลิงจะลุกโชนเป็นกองไฟ ฉันรู้ดี ฉันเรียนมา
Fret not, father. We have no need of thy flail.
เกรงว่าจะไม่ได้ค่ะท่านพ่อ
'Tis only the flame quivering at misguided ash.
เราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนั้น อีกแล้ว เพราะมันก็แค่ไฟที่วูบวาบเพราะ Ancient One คนนั้นหลงผิดมายุ่งกับเรื่องของเรา
Please avert thine eyes.
ท่านพ่อกรุณาละสายตาไปทางอื่นสักพักนะ ฉันจะทำการดับไฟจากเถ้าถ่านตนนั้นบัดเดี๋ยวนี้เอง
I will snuff out these ashes for good.
เอาละครับสำหรับเทคนิคในการสู้กับฟรีเดย์นั้นให้ใช้วิธี parry ครับ ส่วนในช่วงที่เธอหายตัวผมใช้เทคนิคฟังเสียงฝีเท้าของเธอครับว่าเธอโดดไปซ้ายหรือว่าขวาของเรา หรือถ้าให้ง่ายกว่านั้นก็คือเมื่อเธอหายตัว ส่วนใหญ่เธอจะกระโดดไปในมุมอับสายตาของเราครับ ซึ่งถ้าเราหันไปทันช่วงที่เท้าของเธอสัมผัสพื้นจะมีรอยหิมะกระเด็นนิดนึงให้เราเห็นพิกัดของเธอได้ จากนั้นก็แค่วิ่งเข้าไปเสียบหลังรัวๆครับ เมื่อเราสังหารฟรีเดย์ได้ เลือดของเธอจะไหลไปยังภาชนะที่คล้ายกับ Lord Vessel และด้วยพลังความโกรธของเขาที่ได้เห็นซิสเตอร์หรือว่าแม่ชีฟรีเดย์ล้มลง ตอนนี้ไฟได้กลับมาลุกโชนอีกครั้งแล้ว และอำนาจของไฟ ไฟที่เคยทำลายยุคของมังกรโบราณพร้อมกับให้กำเนิดชีวิตใหม่ อำนาจเหล่านั้นยังคงอยู่ ไฟได้ฟื้นคืนชีวิตให้กับฟรีเดย์อีกครั้ง และชื่อของชายคนนี้ก็ได้ปรากฏขึ้น เขาก็คืออาริอันเดลนั่นเองครับสำหรับเทคนิคในการสู้รอบที่ 2 คือพยายามรอกะจังหวะให้อาริอันเดลกับฟรีเดย์อยู่ห่างกันครับ จะทำให้โจมตีได้ง่ายขึ้น โดยเราจะเลือกโจมตีใครก็ขึ้นอยู่กับความถนัด โดยผมเลือกโจมตีอาริอันเดลเพราะว่าเขาตัวใหญ่เชื่องช้ากว่า ทำให้เข้าประชิดตัวได้ง่ายกว่า ยังไงก็ตามถึงจะยืนแยกกันก็ให้ระวังท่า Frostbite ของฟรีเดย์ด้วยนะครับ เมื่ออาริอันเดลสิ้นใจคำพูดสุดท้ายของเขาบอกกับเราว่า เมื่อ Ancient One ครบ2เปลวเพลิงจะลุกโชนขึ้นมา มันก็แน่อยู่แล้วว่าเถ้าถ่านที่คุกรุ่นกับกองไฟคือสิ่งคู่กันและจากนี้คือร่างสุดท้ายของเธอ Black Flame Friede นั่นเองครับ เทคนิคสำหรับการเอาชนะฟรีเดย์เพลิงทมิฬคนนี้นั้นไม่ยากนะครับถ้าจับจุดได้ อย่างแรกผมอยากให้คุณผู้ชมสู้แล้วตายไปสักพัก แต่ก็พยายามจดจำรูปแบบการโจมตีของเธอให้ได้ทั้งหมดนะครับ โดยผมอยากให้คุณผู้ชมท่องไว้เลยนะครับว่าให้โจมตีใส่เธอเฉพาะในจังหวะที่เธอใช้ท่าการโจมตีที่มีการชาร์จก่อนฟันใส่เราเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือตอนที่เธอฟันใส่เรารัวๆ คุณผู้ชมไม่ต้องไปฟันสวนเลยครับหลบอย่างเดียว แต่เมื่อไหร่ที่เธอใช้ท่าชาร์จฟันท่าต่างๆให้คุณผู้ชมรอเลยครับหลบให้ได้จากนั้นค่อยใส่ไม่ยั้งครับ เมื่อสังหารฟรีเดย์ได้ บริเวณปลายสุดของห้องโถงจะเป็นศพของใครบางคนที่มีท่อนล่างคล้ายกับงูครับ ซึ่งจากนี้ถ้าเราย้อนกลับไปคุยกับผู้หญิงผมขาวอีกครั้ง เธอจะขอบคุณเราที่ทำให้อีกไม่
I can hear the fire crackle,
นาน เธอจะได้เห็นเปลวไฟอีกครั้ง ทีนี้เรามาดูคำอธิบายไอเทมต่างๆกันครับ
and soon I will see.
ชิ้นแรกเลยก็คือ Oden Trousers บอกว่าชุดของฟรีเดย์แม่ชีแห่งโลกแห่งภาพวาด กางเกงที่เธอซ่อนเอาไว้ใต้ผ้าคลุมสีน้ำเงินก็คือกางเกงสำหรับนักรบ ข้อเสนอว่าจะปกป้องนั้นเป็นนัยยะว่าท้ายที่สุดแล้ว มันก็คือการจับดาบและหลั่งเลือด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ฟรีเดย์ได้เรียนรู้ระหว่างช่วงก่อตั้ง Sable Church ชิ้นที่ 2 คือ Orden Dress คำอธิบายบอกว่า หลังจากละทิ้งทุกอย่าง ฟรีเดย์ก็ได้พบกับกลุ่มคนที่เธอปรารถนาจะปกป้องสักที อีกทั้งเธอยังคิดแนวทางที่ชัดเจนที่เธอคิดว่าดีและเหมาะสมให้กับคนกลุ่มนั้นอีกด้วย ชิ้นที่ 3 คือ Friede Gravesite บอกว่า ในโลกแห่งภาพวาด เคียวคู่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกถึงบ้านที่หายสาบสูญไปนานแสนนาน เป็นไปได้ว่ามันกำลังอธิบายสิ่งที่เอลฟรีเดย์พึงพอใจ ชิ้นถัดมาคือ soul ของแม่ชีฟรีเดย์บอกว่าฟรีเดย์คือ Ashen One คนแรกที่เข้ามายังโลกแห่งภาพวาด ทว่าเมื่อเธอได้พบกับหลวงพ่อคนดีคนงามแล้ว ทั้งสองได้เลือกความเน่าเปื่อยเสื่อมโทรมแทนที่จะเลือกเปลวเพลิง และชิ้นสุดท้ายก็คือ Rose of Ariandel แส้หรือก็คืออาวุธที่ Ariandel ได้พูดถึงในตอนที่พบกันครั้งแรก มันมีไว้ใช้สำหรับเฆี่ยนตีผิวหนังของตนเองให้เป็นแผล เพื่อใช้เลือดของตนดับไฟให้สงบลง ว่ากันว่า Ariandel คือผู้ฟื้นฟูโลกแห่งภาพวาดขึ้นมา ทั้งที่รู้ว่าภาพนั้นถูกวาดด้วยเลือด ฉะนั้นเขาก็รู้ว่าหากจะปกปิดความลับของมันก็จะต้องใช้เลือดเท่านั้นที่ทำได้ เอาละครับมาถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าเราน่าจะได้คำตอบกลับมาหลายข้อแล้วด้วยกัน เรื่องแรกที่ผมอยากจะอธิบายย้ำคุณผู้ชมว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นหลังจาก Dark Souls 1 แน่ๆครับ อ้างอิงจากข้อมูลของพอนทิฟซาลิแวนที่เติบโตที่นี่ ข้อมูลของพี่น้อง 3 คนแห่ง Sable Church ที่เราได้เจอกับยูเรียในภาค หลัก
Thanks to thee, your soul is redeemed.
และเอลฟรีเดย์ใน ภาคเสริม
Allow me to express my
ทีนี้เรื่องราวมันเป็นมายังไงผมขออนุญาตเริ่มต้นที่โลกแห่งภาพวาดของเดิมก่อนนะครับ ซึ่งก็คือภาพวาดของอาเรมิส โดยวิดีโอทฤษฎีเนื้อเรื่องผมได้พยายามวิเคราะห์โลกแห่งภาพวาดนี้มาพอสมควร และเราได้ไอเดียหนึ่งครับว่าถ้าโลกแห่งภาพวาดมันเป็นสถานที่จริงที่หนึ่งที่อยู่บนโลกเดียวกับเนื้อเรื่องหลักล่ะ หรือถ้าให้คิดอีกแบบว่าโลกแห่งภาพวาดคือโลกอีกโลกหนึ่งไปเลย แต่มีกฎเกณฑ์หลายๆอย่างคล้ายกับโลดราและโลทริกมันก็ได้เช่นกัน โดยกฎเกณฑ์ข้อหนึ่งคือมันมีกระบวนการของหยินหยางเหมือนกันนั่นก็คือไฟและความมืด ชีวิตและความตายแบบเดียวกัน ก็แสดงว่ากระบวนการ Undead กระบวนการ Hollow กระบวนการเถ้าถ่านก็ต้องเกิดขึ้นแบบเดียวกัน รวมทั้งระฆังที่เราได้เจอที่นี่ ฉะนั้นการมี bonfire หรือว่ากองไฟก็ต้องมีเหมือนกัน ซึ่งเราก็ได้เห็นกันไปแล้วครับว่ามันมีจริงๆ ดังนั้นตรรกะต่อมาก็คือ ถ้ามี bonfire ก็จะต้องมีผู้ดูแลกองไฟหรือว่า Firekeeper จริงไหมครับ โดยสรุปผมจึงยังเชื่อว่า หญิงสาวตาบอดผมยาวสีขาวคนนั้นก็คือ
My thanks, Ashen One.
Firekeeper ประจำโลก แห่งภาพ
I would never could so that it might be done.
วาดอาริอันเดลนั่นเองครับ ทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไปคือความเหมือน ทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันบ้าง ความแตกต่างที่ชัดเจนของโลกแห่งภาพวาดก็คือมันเป็นสถานที่อันเหน็บหนาวเป็นตัวยืนพื้น และที่นี่จะด้วยอำนาจเวทมนต์หรือว่า miracle อะไรก็ตามแต่ โลกแห่งนี้มันถูกสร้างไว้เพื่อผู้คนที่ไร้บ้าน ไร้ที่อยู่ ผู้คนที่ละทิ้งทุกอย่างแล้วเท่านั้นจึงจะได้รับสิทธิ์เข้ามาที่นี่ได้ คุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะค้านว่าอ้าวแล้ว Painted World of Ariamis มันเอาไว้ขังสิ่งที่เทพเจ้าไม่ต้องการนี่ครับพี่ คำตอบก็คือใช่ครับถูกต้องแล้ว ในยุคนั้นมันเป็นแบบนั้น แต่มันเหมือนสุภาษิตไทยว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริงนั่นแหละครับ เมื่อพระเจ้าตายหมด Painted World ของอาริมิสก็ถูกทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วก็ค่อยๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆ จนกระทั่งอาริอันเดลเข้ามาและได้ฟื้นฟูที่นี่กลับมาอีกครั้ง จากนั้นจุดประสงค์มันก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิม มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงได้เจอเผ่าต่างๆ ทั้ง Faron Follower Millwood Knight ชาวคอเวียนมาอยู่รวมกันที่นี่ ทว่าความราบรื่นทั้งหมดก็ได้จบสิ้นลงเมื่อเอลฟรีเดย์ที่เบื่อหน่ายกับเรื่องทางโลกในฝั่งของโลทริก โลกที่มีแต่การต่อสู้กันระหว่างความมืดและสว่าง การต่อสู้กันระหว่าง Undead และ Hollow รวมทั้งเผ่าพันธุ์ใหม่ล่าสุด Ashen One ทั้งหลาย เธอจึงได้ตัดสินใจเดินทางมายังดินแดนภาพวาดแห่งนี้ และได้เปลี่ยนอาริอันเดลดินแดนนี้ไปตลอดกาล ฟรีเดย์ละทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งชื่อเดิมของเธอเอลฟรีเดย์ที่เหลือแค่ฟรีเดย์เท่านั้น
Seen the world, Ashen One. I know not the missteps which led thee to this painted world,
เธอและ อัศวินผู้จงรัก ภักดีได้พบกับ โลกแห่งภาพวาด ที่ไม่มี การต่อสู้แย่งชิง
but thy duty is war,
และจากประสบการณ์ของเธอบอกว่า
and thy duty lieth elsewhere.
เธอตระหนักดีว่าต้นเหตุการต่อสู้ทั้งหมดมีบ่อก เกิดมาจาก
Return from whence thou camest.
ไฟ ฉะนั้นสิ่งแรกที่เธอเลือกทำให้กับโลก
I presume it isn't meant to be.
นี้ก็คือ ขับไล่ผู้ดูแลกองไฟของโลกแห่งภาพวาดแห่งนี้ไปซะก่อน โดยหน้าที่นั้นถูกมอบให้กับวินเฮมเป็นงานสุดท้ายก่อนจะจากกัน
I believe I feel the scent of ash upon thee.
เอาล่ะผม ขอย้อนกลับไปในช่วงที่อาริอันเดลได้มายังโลกแห่ง ภาพวาดของอาริมิสในช่วงที่สภาพย่ำแย่ที่สุด
Thou'rt the one with whom Uncle paints.
ข้อเท็จจริงที่เราทราบกันแล้วว่าอาริอันเดลคือผู้ฟื้นฟูที่นี่ อีกทั้งเราจะได้ยินคำเรียกขานต่อเขาว่า Good Father อยู่เสมอ จึงแสดงให้เห็นว่าชาวเมืองที่นี่ต่างเคารพในตัวของเขา คำถามที่ผมยังสงสัยก็คือเขาฟื้นฟูโลกแห่งนี้ได้ยังไง ต้องบอกว่ามันมีหลักฐานเดียวจริงๆครับที่ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะฟื้นฟูโลกทั้งใบแม้กระทั่งฟื้นคืนชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆได้นั่นก็คือไฟครับ โดยผมเชื่อว่าสิ่งที่อาริอันเดลทำก็คือ กระบวนการบางอย่างที่ทำให้ไฟที่อ่อนแรงได้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งผ่านทาง Lord Vessel ที่เขาครอบครองอยู่ ซึ่งบางทีกระบวนการที่ว่าก็คือกระบวนการลิงก์ตัวเองเข้ากับกองไฟภายใน Lord Vessel ก็เป็นได้ครับฉะนั้นถ้าเราพูดถึงการลิงก์ตัวเองเข้ากับกองไฟโดยผลที่ได้เพื่อฟื้นฟูอาณาจักรนั้นๆแล้วเราก็ โซ่ของคนคนนั้นจะต้องกล้าแข็งมากๆ ซึ่งบางทีคิดเล่นๆนะครับ อาริอันเดลกับอาเรียมิสชื่อมันก็คล้ายๆกันเนาะ และจากการที่เราเชื่อว่าอาเรียมิสเป็นเผ่าเทพเจ้าแบบเดียวกับกวิน ฉะนั้นอาริอันเดลก็ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะเป็น god ที่มีสายเลือดเดียวกับอาเรียมิสหรือว่าแม้กระทั่งกวินเลยด้วยก็ได้ ทีนี้จุดเปลี่ยนมันก็เริ่มมาจากฟรีเดย์ เธอได้พบกับสถานที่ปลอดสงครามแห่งอาริอันเดล
Will
ได้เห็นการอยู่ร่วมกันของเผ่าพันธุ์ต่างๆอย่างสงบสุข
nonetheless.
ทว่าเธอเองก็ไม่รู้ว่าความขัดแย้งจะก่อตัวขึ้นเมื่อไหร่ แต่ที่เธอรู้แน่ๆก็คือ
Should
สาเหตุมันจะต้องมาจากไฟ ฉะนั้นเธอจึงเลือกดับไฟตั้งแต่ต้นลม
encounter to be
โดยการเล่าเรื่องราวที่เธอได้เจอในอาณาจักรโลทริก
meant to be.
ความวุ่นวายโกลาหลที่เกิด ขึ้นให้กับอาริอันเดลฟัง
Let this be the remembrance of this cold world.
และมันซื้อใจเขาได้ เขาจึงเลือกเปลี่ยนแผนกลางคันจากการเป็นเชื้อไฟ กลับกลายเป็นการใช้เลือดที่มีสายเลือดของเทพเจ้าเท่านั้นที่สามารถดับไฟแห่งการก่อเกิดเริ่มต้นนี้ได้ ดับทุกอย่างลงทั้งหมด เพราะเขากลัวว่าสงครามจะเกิดขึ้น ความมืดจะครอบงำ โดยตรรกะทั้งหมดมันง่ายนิดเดียวครับ ก็คือไม่มีไฟเท่ากับไม่มีสงคราม และแน่นอนว่าไม่มีไฟก็จะไม่มีความมืดด้วยเช่นกัน ฉะนั้นมันจึงอธิบายว่าทำไมเหตุการณ์ในภาคเสริมจึงไม่ได้พูดถึง The Abyss หรือว่าความมืดเลย นั่นก็เพราะว่ามันไม่มีแสงสว่างยังไงล่ะครับ สมการซ้ายขวาในส่วนนี้มันหายไป ทว่าชีวิตและความตายนั้นยังอยู่ เราจึงได้เห็นเฉพาะการเกิดการเจ็บและการเน่าเปื่อยเสื่อมโทรมหรือว่าก็คือรอตที่เราได้วิเคราะห์และตั้งคำถามกันใน episode แรกนั่นเองครับ ทว่าสิ่งที่ตามมาก็คือความคิดของชาวเมืองมันก็เลยแบ่งออกเป็นสองฝั่ง เราจึงได้เห็นว่าเผ่าคอเวียนนั้นฆ่าฟันกันเอง และเกลที่ดันด้นหาทางมายังโลกแห่งอาณาจักรโลทริกได้สำเร็จ เพื่อตามหา Ancient One ตามกฎธรรมชาติของโลกแห่ง Dark Souls ว่า ผู้เป็น Ancient One เท่านั้นที่จะนำพาไฟมายังโลกใบนั้นได้ ฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดมันก็คงจะเป็นเหมือนภาพสะท้อนขององค์ชายโลทริกที่ได้รับหน้าที่ให้เลี้ยงกับกองไฟ แต่พระองค์นั้นเลือกความมืดเข้ามาแทนที่ เช่นเดียวกับเอลฟรีเดย์ผู้เป็น Ancient One ที่ควรจะตามหาเปลวเพลิง แต่เธอกลับเลือกในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับโชคชะตาที่เธอถูกกำหนดมา อย่างไรก็ตามแม้เถ้าถ่านที่มอดดับ เมื่อได้รับความร้อนจากถ่านที่คุกรุ่น ความร้อนจะนำพาให้ไฟทั้งหมดได้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เอาล่ะกลับมาที่ความแตกต่างข้อสุดท้ายของโลกแห่งภาพวาดกับโลกของโลทริกก็คือมันสามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆ โดยใช้เลือดตามคำอธิบายไอเทม Rose of Ariandel นั่นเอง ซึ่งผมเชื่อว่าเลือดในที่นี้ก็คือเลือดของเทพเจ้าครับ และการที่หญิงสาวผมขาวต้องการจะได้เห็นไฟอีกครั้ง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเธอไม่เคยรู้สึกหรือว่าสัมผัสถึงกองไฟมาก่อน สิ่งที่เธอต้องการคือแม้เพียงการได้สัมผัสความอบอุ่นของกองไฟ เธอจะได้สามารถวาดกองไฟลงไปในภาพวาดตามที่สัญญาไว้กับท่านลุงเกล เพื่อให้โลกแห่งภาพวาดใบต่อไปนั้นยังมีกองไฟหลงเหลืออยู่ด้วยนั่นเองครับ เอาละครับ เรื่องราวทฤษฎีทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ มันยังมีข้อขัดแย้งตอนท้ายนิดหน่อยเรื่อง Fire Keeper นั่นแหละครับ ถ้าเธอเป็น Fire Keeper จริงๆ เธอก็น่าจะเคยสัมผัสถึงไฟมาแล้วในช่วงที่เอลฟิเดย์ยังไม่ได้มาที่นี่ หรือบางทีเธออาจจะยังไม่ได้เป็น Fire Keeper ก็ได้ครับ แต่เมื่อวาดภาพเสร็จและโลกใบนั้นที่เธอรังสรรค์เกิดขึ้นมา ตอนนั้นเธอนั่นแหละจะได้กลายเป็น Fire Keeper ของโลกใบนั้นก็ได้ เรื่องราวในช่วงครึ่งหลังเป็นทฤษฎีที่ผมแถมให้เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างเพลิดเพลินและก็เพิ่มคุณค่าให้กับวิดีโอตอนนี้ยิ่งขึ้นนะครับและเช่นเคยครับว่าทฤษฎีทั้งหมดนี้ผมคิดเองไม่ได้ลอกใครมาโดยที่สำคัญคืออยากให้คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนผมได้เพียงแค่แชร์คลิปนี้หรือว่าแนะนำ Channel The Moof ให้กับเพื่อนๆก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับเอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันเวลา 20:30 น.สวัสดีครับ